สวัสดีค่ะ มากินนะคะ ปาโก๋ น้ำเต้าหู้กล้วยหอมนะคะ มากินกันได้เลยนะจ๊ะ อร่อยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีนะคะ มากินนี่นะคะ กล้วยหอมน้ำเต้าหู้กันนะคะ อร่อยไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะปาโก๋ อาหารหาง่าย บำรุง ใส่งานะคะ กินกับกล้วย กล้วยไข่ เอ้ยไม่ใช่กล้วยไข่ กล้วยหอมค่ะ ใส่ไปในนี้เลยค่ะ ซื้อมาร้อนๆเลยค่ะ อร่อยด้วย ซดไปเลยนะจ๊ะ นี่ไม่ใส่เครื่อง เอาแบบไม่ใส่เครื่อง มีกล้วยนะคะ กล้วยกินแบบนี้ก็ดีนะคะ กล้วยอะไรแล้วแต่มันก็มีวิตามินหมด นี่นะคะ นี่อร่อย ค่ะมีวิตามินหมดนะคะ กล้วยทุกชนิดนะคะ อร่อยไปด้วยกันนะคะ ความอร่อยของ อร่อยอร่อยจ้ะ เขาใส่แบบว่า มีน้ำใบเตย ปาโก๋ กล้วยหมดไปแล้วหนึ่งอัน น้ำเต้าหู้ มันมีรสจืดกับรสหวานแล้วเอารสหวาน อร่อยไปด้วยกันนะคะ กินครัวไปด้วย อาหารกินง่ายๆ ช่วงเช้า ก่อนจะทำงานก็กิน หาอะไรไม่ได้ข้าวไม่กินข้าวก็กินแบบนี้นะคะ มีผลไม้ด้วย ก็คือกล้วย เขาโรยงานะคะปาโกเนี่ย นี่นะคะเราใส่ไปในนี้เลย อร่อย หวาน กล้วยก็อร่อย กินบำรุงร่างกายไปก่อน กินง่าย กินแล้วก็มันอากาศมันเย็นแต่ไม่หนาวนะคะเย็นเย็น เย็นแบบสบายสบายนะคะ นี่ค่ะน้ำอ่ะ น้ำ กินแล้วก็อร่อยปากไปด้วยนะคะ มีงาดำนะคะเนี่ย งาดำ ใส่งา กินไปนะคะให้ ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นเนาะ เช้ามาเราต้องกินนะคะเพราะว่า สมองของเราเนี่ย ช่วงเช้าเป็น ช่วงที่สำคัญที่สุดนะคะ ตื่นมาก็ต้องกินน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าสักขวดนึงนะคะ ขวดขนาดนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ก่อนนะคะเพราะว่าวันกินหลาย เลยแหละเมื่อเช้ากินไปครึ่งหนึ่งน้ำ นี่กินนี่หมดแล้วก็โอเคแล้ว แล้วก็ไปทำการมีแรง ต่อสู้ชีวิตต่อไป ใส่ไปในนี่ปลาโกใส่ไปข้างในได้เลย นี่อาหารหมดแล้วกินให้หมด ปลาโกเขาทอดใหม่ๆแล้วมันจะกรอบค่ะ หมดแล้วจ้า กินให้หมด อิ่ม ใช้ได้ อิ่มแล้วมื้อนี้นะคะ ช่วงเช้าก็อิ่มแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุข เดินทางไปไหนก็ขอให้พบสิ่งที่ดีนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ